สวัสดีค่ะ ครูไออสังหามาแล้วค่ะ สวัสดีนะคะมาค่ะวันนี้ บอกเลยนะคะ วันนี้ เป็นอีกหนึ่งไลฟ์นะคะ มันคือการเขาเรียกว่าสองวิธีการของการแก้ปัญหาเมื่อทรัพย์นั้นล้นตลาดวันนี้ใครบ้างนะคะอยากจะเขาเรียกว่า ต้องการมีรายได้ในช่วงที่ทรัพย์ของนะในช่วงนั้นเขาเรียกว่า demand มากกว่า supply นั่นเองนะคะเขาเรียกว่าความต้องการซื้อมากกว่าความต้องการขายนะความต้องการ ใช่ความต้องการซื้อน้อยกว่าความต้องการขายคนขายเนี่ยมีขายเยอะมากนะแล้ววันนี้ไม่รู้จะเอาไปทางไหนดีวันนี้มีวิธีสองวิธีการนะที่จะมาแบ่งปันทุกคนเพราะนะคะบอกเลยวิธีการเหล่านี้ อาจจะช่วยให้ใครหลายๆคนนะสร้างรายได้ในช่วงที่ทรัพย์ล้นตลาดได้บ้างโอเคไหมคะเพราะสองวิธีการนี้บอกเลยว่าเออมันสุดเจ๋งอะและช่วงนี้นะคะก็ มีนะเอ่อเขาเรียกว่าอะไร ผู้ใหญ่หลายท่านนะให้การ support ควายเป็นคนที่โคตรโชคดีนะเจอผู้ใหญ่ใจดี ที่ support ควายอยู่นะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครเจอควายคนนั้นโคตรโชคดีนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตแชร์ไลน์นี้กันออกไปก่อนนะคะสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะบอกเลยว่าวันนี้ ใครก็ตามเจออะไรเนี้ยคุณโคตรโชคดีแน่นอนเพราะคุณจะได้รู้ว่าเฮ้ย ในช่วงเนี้ย ทรัพย์ล้นตลาดอ่ะแต่คุณสามารถทำกำไรได้อีกเออนะคะ วันนี้ใครเจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีนะคะใครเป็นเจ้าของไลฟ์จงรีบค่ะมาค่ะด่วนนะคะเออนะเดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตแชร์ไลฟ์นี้กันออกไปก่อนนะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะเพราะว่าวันนี้ มีวิธีสองวิธีด้วยกันที่จะแก้ไขในเรื่องของทรัพย์ล้นตลาด อยากจะบอกคุณว่าวันนี้ในช่วงที่ทรัพย์ล้นตลาดนั้นคุณก็ยังมีคนที่โชคดีถ้าคุณเจอกวยนะโอเคไหมเออเดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตแชร์และนี้กันออกไปก่อนนะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะวันนี้สองวิธีการนี้จะทำให้คุณนั้น สร้างรายได้ในช่วงที่ทรัพย์ล้นตลาดคือเขาเรียกว่า ปริมาณของการต้องการซื้อนั้นน้อยกว่าปริมาณของการต้องการที่จะขายนะ demand มากกว่า supply เพราะฉะนั้นวันนี้ใครเจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีค่ะเพราะคุณจะได้รู้วิธีการที่คุณมาแบ่งปันนะวันนี้มีสองวิธีด้วยกันที่คุณจะสร้างเขาเรียกว่าสามารถสร้างรายได้ได้นะในช่วงที่ ทรัพย์ล้นตลาดช่วงนี้ทรัพย์เยอะจริงๆนะทรัพย์ในที่หมายถึงว่าอสังหานะทุกชนิดเลยล้นตลาดนั่นเองและช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่ดีโคตรๆในการที่ว่าเขาเรียกอะไรช้อนซื้อไว้และทำกำไรแต่วันนี้ท่านใดที่เป็นนักขายนะคือเขาเรียกว่าเป็นเจ้าของทรัพย์แล้วเฮ้ยทรัพย์ล้นตลาดไม่รู้จะทำยังไงดีไลฟ์นี้มาเพื่อคุณค่ะโอเคไหมคะหรือว่าท่านใดที่วันนี้เข้ามาเจอไลฟ์นี้ อยากจะบอกว่าอันนี้เป็นความรู้เรียนรู้ไว้ก็นะไม่เสียหลายนะเพราะว่าอะไรสักวันหนึ่ง เผื่อว่าคุณนะคะหรือใครหลายๆคนอาจจะกลายเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเจ้าของทรัพย์โดยที่วันหนึ่งฉันต้องขายทรัพย์ชิ้นนี้ออกไปอ่ะมันต้องมีวิธีนะต้องเรียนรู้วิธีกันเพราะฉะนั้นวันนี้ไลฟ์นี้มีคำตอบเพื่อคุณนะคะเออวันนี้ใครเจอไลฟ์นี้คุณก็โชคดีค่ะเพราะว่าคุณจะได้รู้วิธีการว่าเอ๊ะไอช่วงนี้เนี่ย ทรัพย์ล้นตลาดนะความต้องการขาย มากกว่าความต้องการซื้อนะ demand demand supply เนี่ยโหช่วงนี้เป็นยังไงนะคะเออเพราะฉะนั้นวันนี้ใครเจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีนะคะยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะที่เจอไลฟ์นี้นะคะเพราะมันจะทำให้คุณนั้นสามารถเอาวิธีการเหล่านี้ลองไปปรับประยุกต์ใช้ดูแล้วมันสามารถสร้างรายได้ให้กับคุณได้สำหรับเจ้าของทรัพย์หลายๆท่านนะที่ต้องการขายเขาเรียกว่าอะไรขายทรัพย์ที่ตัวเองมีอยู่ ให้ได้นั่นเองนะคะมีอยู่สองวิธีการด้วยกัน วันนี้นำวิธีการนะคะสองวิธีการนี้มาฝากกันบอกเลยว่าคุณสามารถทำกำไรได้อย่างแน่นอนและสามารถขายทรัพย์นั้นได้เพราะ อยากจะบอกว่าวันนี้ ทุกพื้นที่นะคะ ก็ล้นตลาดทรัพย์ล้นตลาดนั่นเองแต่ทำยังไงล่ะให้ทรัพย์ที่เราถืออยู่ถือครองกันอยู่นั้นมันสามารถนะแปรเปลี่ยนเป็นรายได้ได้เพราะฉะนั้นวันนี้ใครเจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีนะคะเออนะเจอไลฟ์นี้โชคดีแน่นอนนะคะเพราะจะมีวิธีสองวิธีที่จะมาแบ่งปัน วันนี้ใครเจอไลฟ์นี้บอกเลยโชคดีจริงๆนะคะ อ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตแชร์ไลฟ์นี้กันไปก่อนนะคะภาพชัดเสียงชัดกันไหมคะวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะ อ่าวันพฤหัสแล้วนะเร็วมากเลยนะคะเผลอแป๊บเดียว เดือนเมนานะคะ แป๊บๆนะคะอย่างรวดเร็วเลยนะวันเวลานั้นรวดเร็วเหลือเกินนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ไลฟ์นี้ก็จะเป็นหนึ่งไลฟ์ที่มาเพื่อคุณนะคะเพราะว่าวันนี้ เป็นสองวิธีการที่จะมาแบ่งปันกัน ว่า เขาเรียกว่า ในช่วงวิกฤตแบบนี้แล้วทรัพย์นะล้นตลาดแบบนี้มันจะทำให้คุณทุกคนนั้นสามารถสร้างกำไรได้ในเรื่องของนะทรัพย์โอเคไหมอ่ะโอเคนะสวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะภาพชัดเสียงชัดกันไหมคะเออภาพชัดเสียงชัดกันไหมคะเออสวัสดีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คลื่นความมั่งคั่งมากันอีกแล้วนะคะวันไหนที่ไลฟ์ได้คอยก็มาไลฟ์แบ่งปันทุกคนนะเพราะบอกเลยว่าจริงๆอ่ะ มันก็มีหลายๆครั้งที่ไลฟ์ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะแต่จะเขาเรียกว่ามาเป็นคลิปเป็นอะไรถึงต่อให้ไลฟ์ได้และไม่ได้เนี่ยคลิปมาทุกวันนะคะวันนี้ใครต้องการที่สนใจในเรื่องของอสังหาไปติดตามควายได้ที่เพจควายอสังหานะคะก็จะมีคลิปดีๆมาแบ่งปันในเรื่องของอสังหาในทุกๆวันเลยทีเดียวหรือจะเป็นช่องทางอื่นนะในเรื่องของ TikTok นะ ไอ จี นะ หรือ อ่าในช่วงของช่องของ YouTube ก็เช่นเดียวกันนะทุกคนสามารถไปติดตามได้เป็นในเรื่องของอสังหาและในส่วนของ part ธุรกิจก็สามารถติดตามตัวได้ทุกช่องทางนะคะโอเคไหมวันนี้มาค่ะสองวิธีการที่จะทำให้นะของการแก้ ปัญหาในเรื่องทรัพย์ล้นตลาดทรัพย์นั้นมีอะไรบ้างวันนี้ไม่ว่าบ้านที่ดินคอนโดนะโรงโรงโรงแรมหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่มันจะมีอยู่หนึ่งทรัพย์ที่วันนี้ถ้าใครนะคะเล็งเห็นโอกาสคุณจะต้องไม่พลาดไลฟ์นี้ค่ะเพราะไลฟ์นี้ทรัพย์ประเภทนี้มันมาเพื่อคุณนั่นก็คือนะคะหนึ่งในอสังหานั้นที่นะคะมีสองวิธีด้วยกันวันนี้ใครมีทรัพย์ประเภทนี้อยู่ทรัพย์ที่ว่านั้นมันคือเพื่ออะไรคะทุกคนมันคือที่ดินค่ะทุกคน ที่ดินนะคะเป็นที่ดินเปล่าวันนี้ท่านใดที่ถือครองที่ดินเปล่าอยู่แล้วเขาเรียกว่ายังขายไม่ได้สักที เคล็ดลับวันนี้ที่จะบอกนะ วิธีการแรกนั่นก็คือวันนี้ถ้าเรามีที่ดินผืนใหญ่ๆแต่เราอยากจะขายได้ให้มันรวดเร็วแปรเปลี่ยนสภาพเป็นเงินสดให้เร็วขึ้นอยากจะแนะนำคุณว่าวันนี้ในเมื่อเรามีพื้นนะเขาเรียกว่าแผ่น ที่ดินเนี่ยผืนใหญ่เหลือเกิน อยากจะบอกแบบนี้ถ้าอยากจะทำให้นะคะ สร้างรายได้ได้เร็วขึ้นแปรเปลี่ยนเป็นกระแสเงินสดได้เร็วขึ้นนั่นคือการเขาร่วมแบ่งนะแบ่งขายที่ดินซอยย่อยออกไปนั่นเองอย่าขายทั้งผืนใหญ่แบบนั้นเพราะผืนใหญ่เนี่ยแน่นอนล่ะคนที่เขาจะมาซื้อเรานั้นบางครั้งเขาอาจจะมีเงินอยู่ประมาณนี้ประมาณหนึ่ง แต่ไม่สามารถที่จะซื้อทั้งผืนได้เพราะฉะนั้นวันนี้จงแบ่งที่ดินนั้นออกมาขายย่อยซอยย่อยออกมาแล้วมันจะทำให้ทรัพย์ของคุณนั้นแปรเปลี่ยนเป็นเงินได้เร็วขึ้นนั่นเองนี่คือวิธีการแรกโอเคไหมคะทุกคนวิธีการแรกแค่วิธีการแรกมันก็เจ๋งแล้วนะคะเพราะวันนี้ใครหลายๆคนนะคะถ้า อยากจะเปลี่ยนนะให้เขาเรียกว่าทรัพย์ที่มีอยู่นั้นแปรเปลี่ยนเป็นเงินเร็วที่สุดนั่นก็คือแยกย่อยค่ะแบ่งพื้นที่ออก มาขายอย่าขายทั้งผืนใหญ่แบบนั้นเพราะการที่ขายผืนใหญ่เนี่ยหนึ่งใช้เงินจำนวนมากในการที่จะไปซื้อและเขาเรียกว่าระยะเวลาคนที่เขาจะไปซื้อเราอะบางทีนะเขามีอาจจะมีเงินทุนจำกัดหรืออะไรก็แล้วแต่นะอาจจะใช้เวลาค่อนข้างนานเพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะบอกทุกคนว่า วิธีการแรกนั้นโคตรสุดเจ๋งเจ๋งเพราะอะไรวันนี้นะใครอาจจะมี เงินทุนอยู่สักประมาณหนึ่ง เขาสามารถซื้อที่ดินของเราได้แล้วไปต่อยอดธุรกิจได้เขาเรียกว่าเห็นไหมคะเราสามารถทำให้นะคนที่จะมาซื้อที่ดินของเรานั้นเขาก็มีความสุขด้วยเช่นเดียวกันและคุณก็มีความสุขเช่นเดียวกันเขาเรียกว่าวินวินนะคือต่างคนต่างมีความสุขเพราะฉะนั้นวันนี้หนึ่งวิธีการอันแรกสุดก็คือแบ่งซอยย่อยที่ดินนั้นออกเป็นนะฮะสัดส่วนไม่ต้องเขาเรียกว่าใหญ่ๆเกินไปนะให้เป็นแบบว่าประมาณนะพอประมาณในการทำธุรกิจหรือสร้างสิ่งปลูกสร้างสักสิ่งสักอย่างหนึ่งที่สามารถต่อยอดธุรกิจได้โอเคไหมคะนี่คือวิธีการแรกนะ บอกเลยนะคะวิธีการแรกก็โหเจ๋งแล้วว่าเออนะคะอยากรู้ไหมคะวิธีการที่สองคืออะไรวิธีการที่สองคืออะไรนะคะ วันนี้บอกเลยนะคะอันเนี้ยไลฟ์เนี้ยสุดเจ๋งมันสามารถแก้ไขให้ทุกคนนั้นได้นะคะได้ได้เขาเรียกว่าในช่วงที่ทรัพย์ล้นตลาด แล้วมันทำให้เราได้มีเงินทุนหมุนเวียนนั่นเองนะคะโอเคไหมหรือเอาไปต่อยอดธุรกิจอย่างอื่นที่เรามีอยู่โอเคไหมคะนั่นคือข้อที่หนึ่งนะต่อไปไปดูข้อที่สองกันเลยวันนี้ข้อที่สองอยากจะบอกทุกคนว่า ช่องทางเนี้ย วันนี้นะคอยก็เป็นคนหนึ่งที่ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่หลายๆท่านและ ก็ มีนะเขาเรียกว่ามีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเพราะฉะนั้นกรณีที่สองเนี่ยวิธีการที่สองนั่นคือถ้าวันนี้คุณมีนะคะที่ดินนะบอกเลยไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพหรือปริมณฑลที่สวยๆแล้วไซส์ อยากจะนะคะ เขาเรียกว่าอาจจะแบบเอออยากมีรายได้สักก้อนหนึ่งเพื่อไปต่อยอดธุรกิจและในช่วงที่ทรัพย์ล้นตลาดนี้ มันยังขายไม่ได้ในสิ่งที่นะอสังหาของคุณที่คุณถือครองอยู่ไม่ว่าจะเป็นที่ดินนะบอกเลยว่าที่ดินเนี่ยสำคัญมาก วันนี้บอกเลยนะคะวิธีการเนี้ยเป็นอีกหนึ่งวิธีการที่มันสามารถต่อยอดและให้คุณมีเงินสด ถือครองไว้ในมือได้ ภายในระยะเวลาหนึ่งปีนะคะนั่นคือการขายฝากที่ดินค่ะ เป็นอีกหนึ่งวิธีการที่สามารถสร้างรายได้ให้คุณได้มีรายได้ก้อนหนึ่งส่วนหนึ่งไปบริหารธุรกิจหรือไปต่อยอดธุรกิจที่คุณกำลังจะทำอยู่ ดังนั้นวิธีการนี้บอกเลยนะคะตอนนี้เนี่ยควายมีช่องทางใหม่ๆในการที่จะรับใช้ทุกคนนะนั่นคือการบริการรับขายฝากที่ดินนั่นเอง ในโซนนะในโซนนะ กรุงเทพและปริมณฑลเน้นย้ำว่าเป็นต้องเป็นที่ดินสวยๆเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นี่คืออีกหนึ่งช่องทางนะคือวิธีการที่สองคือการเอาที่ดินของเรานั้นไปขายฝากไว้สักประมาณหนึ่งนะคะแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่พอเราหมุนเงินมีเงินหมุนแล้วต่อยอดธุรกิจได้แล้วอะไรแล้วเนี่ยก็ค่อยที่จะค่อยๆนะคะ นำสิ่งนั้นเนี่ยเอากลับคืนมา เพราะอย่าลืมนะคะในระยะเวลาหนึ่งปีนั้นเราสามารถใช้เงินตรงนี้ ในช่วงนี้ที่หลายๆคนนะเขาเรียกขาดกระแส การหมุนของเงินการไหลของเงินการหมุนของเงินเนี่ย ไม่คล่องตัวพูดแบบนี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะบอกว่าใครเจออะไรเนี่ยคุณโคตรโชคดีเพราะตอนนี้นะคะมีอีกหนึ่งบริการอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถช่วย support นะให้ทุกคนนั้นได้มีกระแสเงินสด หมุนเวียนในการต่อยอดธุรกิจหรือจะนำไปใช้ในครอบครัวอันนี้บอกเลยว่ามันสุดเจ๋งเพราะฉะนั้นนี่คือวิธีการที่สองนะคะวันนี้ใครสนใจในช่องทางนี้สามารถทักไว้ได้นะคะที่เพจควยอสังหานะคะหรือจะเป็นไลน์นะทิ้ง เขาเรียกว่า ติดตามได้ทุกช่องทางที่ควายมีอยู่นะคะสามารถทักทายมาได้นะคะถ้าที่ดินของคุณนั้นเป็นในโซนของกรุงเทพและปริมณฑลที่สวยงามนะคะเพราะควายนั้นมีเขาเรียกว่าเป็น ผู้ใหญ่ใจดีนะเป็นนายทุนนั่นเองนะที่รับซื้อที่ดินในโซนของกรุงเทพและปริมณฑลที่สวยๆนั่นเองนะคะวันนี้ใครสนใจก็ทักทายควายได้นะคะยินดีให้บริการค่ะโอเคไหมคะเห็นไหมคะวันนี้สองวิธีการนี้มันจะทำให้นะแก้ปัญหาทรัพย์ล้นตลาดเรามีที่ดินแล้วยังขายไม่ได้แต่สองวิธีการนี้มันสามารถให้ช่วยให้คุณนั้นได้มีเงินไปต่อยอดธุรกิจได้มีเงินนะไปหมุนใช้ในธุรกิจของคุณโอเคไหมคะนี่คือวันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะหนึ่งช่องทางและสองวิธีการที่จะทำให้นะทุกคนนั้นได้มีกระแสเงินสดถือไว้ในมือนั่นเองนะคะเออนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้บอกเลยนะคะไลฟ์นี้ใครก็ตามที่เจอควายนั้นคุณโคตรโชคดีเพราะสามารถนะคะจะได้มีเขาเรียกว่าในช่วงที่ทรัพย์ล้นตลาดนั้นคุณจะได้มียอดเงินมีเงินนะมีรายได้ส่วนหนึ่งนะเพื่อที่จะนำไปต่อยอดธุรกิจที่คุณมีอยู่ได้อีกนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้บอกเลยนะคะไลฟ์นี้วันนี้มาเพื่อคุณค่ะและนะคะท่านใดที่เข้ามาเจอไลฟ์นี้ บอกเลยคุณโคตรโชคดีที่สุดนะคะใครเจอควายคนนั้นโชคดีและวันนี้ท่านใดที่สนใจในเรื่องของการลงทุนนะยินดีให้คำปรึกษานะคะและที่สำคัญก็คือว่า วันนี้ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมนะประมาณสี่สิบกว่าแห่งหรือจะเป็นที่ดินนะที่สวยๆเยอะแยะมากมายหรือจะเป็นสนามกอล์ฟนะคะหรือว่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์จะเป็นคอนโดนะคะหรือจะเป็นบ้านณเวลานี้นะควายมีครบเพราะฉะนั้นวันนี้ใครก็ตามที่สนใจในเรื่องของการลงทุนอสังหายินดีให้คำปรึกษานะคะก็สามารถไปดูนะและ เขาเรียกว่าไปดูในส่วนของทรัพย์ต่างๆที่ไวโพสต์ไว้ในที่เพจไวอสังหานะคะถ้าวันนี้ท่านใดที่สนใจก็ทักทายไปได้และถ้าไม่อยากพลาดการติดตามรับชมกันก็ฝากนะคะกดติดตามกันไว้นะคะแล้วคุณจะไม่พลาดการแบ่งปัน สาระดีๆในเรื่องของอสังหาในทุกๆวันที่ถึงแม้ว่ามาไลฟ์ไม่ได้แต่ก็จะมีคลิปนะก็แบ่งปันทุกวันและทุกช่องทางด้วยนะคะก็ฝากติดตามกันนะคะคราวหน้าจะเป็นสาระอะไรดีมาแบ่งปันติดตามกันนะคะวันนี้นะคะสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาย้อนหลังด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านที่ได้แชร์ไลฟ์นี้กันออกไปนะคะขอให้เป็นมหาเศรษฐีกันขึ้นตลอดกาลคราวหน้าจะเป็นสาระอะไรดีมาแบ่งปันนั้นติดตามกันนะคะแล้วเรามาเจอกันใหม่วันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย